สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน เช้าวันนี้ ผม มีคลิปพิเศษคลิปหนึ่ง จะมารีวิวนะฮะเปรียบเทียบเครื่องขนาด Home Use ให้ท่านได้มีข้อมูล ในการตัดสินใจนะครับ เพราะว่า หลายวันมาเนี่ย ก็มีลูกค้าโทรเข้ามาสอบถาม นะฮะว่าอยากจะซื้อเครื่องชงเอาไว้ใช้ในบ้านสักเครื่องหนึ่งนะฮะไม่กล้าออกไปข้างนอกบ้านในระหว่างกักตัวสู้โควิดเนี่ยเครื่องไหนน่าใช้ ซึ่งบังเอิญในตลาดตอนนี้เท่าที่ผมทราบนะฮะ ก็จะมีเครื่องชงที่ท็อปฮิตติดอันดับเนี่ยในตลาดเนี่ยนะก็จะมี Rancilio Silvia หรืออะไรต่างๆกับ Bezzera นะฮะรุ่น Hobby ก็ดีหรือว่าเป็นรุ่น BZ9 ก็ดี วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังว่า คุณสมบัติของเครื่องแต่ละตัวเป็นยังไง ราคาเท่าไหร่ ท่านไปชั่งน้ำหนักดูว่า ท่านจะเลือกใช้ตัวไหนนะครับ นะฮะต้องขอเรียนทุกท่านทราบนะฮะอันเนี้ยคือเป็นการเปรียบเทียบไม่มีการชงให้ดูเลยนะครับเพราะว่านะผมอยากให้ท่านดูคุณสมบัติของเครื่องมันอยู่ก่อน แต่ผมการันตีได้ว่าทั้ง3เครื่องที่เอามารีวิววันนี้นะครับ มีประสิทธิภาพในการชงกาแฟได้ช็อตเอสเปรสโซ่ที่ดีมากๆมีประสิทธิภาพในการ steam นมนะฮะ ได้ดีมากๆเหมือนกับเครื่องใหญ่ทั้ง3รุ่นเลย นะฮะส่วนมันจะได้เปรียบเสียเปรียบกันบ้างเล็กน้อยเนี่ยในเชิงของ technician ในเชิงของขนาดของ material วัสดุอะไรต่างๆท่านก็รับชมรับฟังแล้วก็เอาไปนะฮะ ชั่งน้ำหนักพิจารณาดูว่าจะจ่ายเงิน ซื้อเครื่องตัวไหน นะครับ อยากให้ท่านมาดูนะฮะ มาดูเลยนะวันนี้ นี่ นานๆทีจะได้เห็นนะครับ รุ่นตัวแรกๆเนี่ยท่านจะได้เห็นเนี่ยก็คือ Bezzera รุ่น BZ9 นะครับ Bezzera BZ9 เป็นเครื่องชงขนาด boiler เนี่ยหม้อต้มข้างในนะครับ500 ซีซีเป็นทองแดงนะครับ ไส้ฮีตเตอร์สามารถเปลี่ยนแยกเฉพาะต่างหากได้ ถังพักน้ำของ Bezzera BZ9 นะครับนะฮะนี่ ความจุ3ลิตร นะฮะใต้ถังจะมีเซ็นเซอร์นะฮะ เห็นไหมเซ็นเซอร์ถ้าน้ำในถังหมดถังเบาปั๊บเครื่องจะตัดการทำงานเลยนะครับมันจะไม่มีการทำงานต่อเนื่องนะครับซึ่งก็จะทำให้เครื่องของคุณเนี่ยนะมีความปลอดภัย นะมาจากโรงงานเขาก็จะแวบตัวพลาสติกเนี่ยกันรอยมาอย่างดีเลยนะครับ เนี่ยให้ท่านเห็นเป็นเครื่องขนาดหัวชง58 มิลนะฮะ มี steam นมมีก๊อกน้ำร้อนสวิตช์ on off นะสวิตช์ชงกาแฟแล้วก็สวิตช์เร่งสำหรับไอ้น้ำเพื่อจะเอามา steam นม นะครับ ถาดเก็บน้ำค่อนข้างจะใหญ่นะครับถาดน้ำทิ้ง นะเป็นสแตนเลสทั้งตัว นะฮะเครื่อง Bezzera เนี่ยจะมีโครงที่เป็นเหล็กก็แค่ตรงนี้นะครับ เส้นโครงข้างในมัน นะนอกนั้นจะเป็นสแตนเลส เกรด304 ทั้งหมดสแตนเลสเกรด304 ก็คือสแตนเลสเกรดดีที่สุดนะฮะไม่มีภาวะสนิมเกิดขึ้นเลยนะครับ แล้ว <coughs> นี่คือ Bezzera รุ่น BZ9 นะครับ รุ่นนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณเกือบ17 โลนะฮะ16 กิโลครึ่งโดยประมาณนี้นะถ้าเราเติมน้ำลงไปแล้วก็กลายเป็น17 กิโลกว่าเลยนะเกือบเกือบ18 โลเพราะน้ำเนี่ย3 ลิตรเนี่ยก็ประมาณ2 โลกว่า ก็ปาไป18 กิโลกว่าแหละถ้าเติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับ นะ <coughs> ชงกาแฟด้วยช็อตที่ดีมาก ก้านชงที่มากับเครื่องได้ก้านชงเป็น มาตรฐาน Commercial Size นะครับ58 มิลแข็งแรงทนทานเป็นทองเหลืองชุบโครเมียมอย่างดี ช็อตที่ให้มาเป็น single shot กับ double shot แล้วก็ blind shot ที่สำหรับทำ backwash นะฮะนี่คือเซตที่มากับเครื่องชงของ Bezzera BZ9 นะครับ ถัดจากมานี้ <coughs> ก็คือ Rancilio Silvia นะฮะตัวนี้เคยเป็นเครื่องที่ฮิตฮอตที่สุดในตลาดผมเอามาทำตลาดแรกๆของประเทศไทยเลย นะฮะ ถังเก็บน้ำนะครับด้านหลังบรรจุ2 ลิตรนะครับแต่ว่ารุ่นนี้นะฮะใต้ถังเนี่ยจะไม่มีเซ็นเซอร์ใดๆนะครับ นะเพราะฉะนั้นเวลาท่านจะชงกาแฟท่านต้องมีความระมัดระวังว่า ถ้าน้ำใกล้จะหมดแล้วท่านต้องเติมเต็มตลอดนะฮะไม่ฉะนั้นท่านจะมีเวลาประมาณ3 นาทีถ้าเกิดสมมติว่า ปล่อยให้เครื่องทำงานโดยที่น้ำหมดเนี่ย นะฮะ3 นาทีนะปั๊มท่านอาจจะเสียก็ได้ นะครับนั่นคือประมาณ 2,000 บาทที่ท่านจะต้องสูญเสียไปนะครับมันจะไม่มีเซ็นเซอร์อยู่ใต้ถังนะครับเพื่อเช็คระดับน้ำเลยนะแต่ในขณะที่ BZ9 มีเซ็นเซอร์เช็คปริมาณน้ำ นะครับถาดน้ำทิ้งนะฮะ ผมเสียดายนิดหนึ่งอะฐานน้ำทิ้งค่อนข้างเล็กมากเลยนะฮะ เรียกว่า 6ไม่กี่แก้วก็เต็มแล้วนะฮะถอดออกมานี้ก็ไปเทน้ำทิ้งออกมานะ ก็เหมือนกัน นะฮะเครื่องเป็นสแตนเลส แล้วก็มีโครงสร้างเป็นเหล็กเช่นกันนะครับ สวิตช์ on off ชงกาแฟ เร่งสวิตช์ปล่อยน้ำร้อน นะฮะแล้วก็ steam นมนะฮะ หลักการทำงานเหมือนกันเลยนะครับก็คือเป็นเครื่องที่ดึงน้ำออกจาก boiler มาชงทันทีนะฮะส่วนตัวนี้เป็นตัวเล็กสุดก็คือ BEZZERA New Hobby Bezzera New Hobby เนี่ย <coughs> ความจุนะครับของหม้อต้มข้างในเนี่ย250 ซีซีนะฮะ ความจุของถังเก็บน้ำ ของ New Hobby ความจุที่3ลิตรนะครับมาก มากพอสมควรเลยแต่ว่าก็เช่นกันเครื่องตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ วัดปริมาณน้ำนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องมีความระมัดระวังว่า ท่านจะต้องเติมน้ำให้เต็มตลอด อย่าให้มันหมด ท่านก็มีเวลา อีกเพียงแค่3นาทีเช่นกันกับตัวนี้นะตัวซินเวียเนี่ย นะถ้าท่านปล่อยให้เครื่องหมดแล้วก็ยังทำงานอยู่เนี่ย3นาทีท่านก็จะสูญเสียเงิน นะเพื่อเปลี่ยนปั๊มใหม่แน่นอนนะครับ ตัวเครื่องเป็นสแตนเลสแท้เหมือนกันนะ304ได้เป็นสแตนเลสแท้ๆเลยแล้วก็ถาดน้ำทิ้งเช่นกัน ก็ค่อนข้างจะเล็กนิดหนึ่งก็พอๆกันกับซินเวียนะถาดน้ำทิ้งของเขา นะตัวนี้นะครับ ในเครื่องก็จะมีสวิตช์ on off นะครับ สวิตช์ชงกาแฟนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือสวิตช์สำหรับ steam นม ถ้าท่านจะเอาน้ำร้อนท่านก็เปิดปั๊มน้ำร้อนออกมาแล้วก็หมุนวาล์วน้ำร้อนก็จะออกที่ท่อ หลักการเดียวกันกับเครื่อง ซินเวียนะครับ ทั้ง3ตัวนี้ เคลมเป็นเครื่องขนาด Home Use เช่นกันนะครับท่านชอบตัวไหนท่านพิจารณาเลือกเลย นะฮะ Hobby เนี่ยราคาปกติขายกันอยู่ที่ 32,000 บาทนะครับ อาจจะมีบางช่วงที่โปรโมชั่นอยู่ที่ ประมาณ 28,000 นะฮะก็ราคานี้ Hobby นะฮะ ส่วน Rancilio Silvia เนี่ย เท่าที่ทราบตอนนี้ผมไม่ได้จำหน่ายแล้วนะ ตัวนี้ก็คือผมก็ เห็นหลายคนสอบถามมาเป็นเครื่องในดวงใจ ราคาที่ขายกันอยู่ในหน้าเว็บของ พวก Shopee อะไรพวก Lazada นี่จะอยู่ประมาณ 38,000 ถึง 39,000 บาท นะครับนี่คือเครื่องของตัวนี้ส่วน Bezzera นะฮะ BZ9 ราคาจะอยู่ที่ 42,000 นะฮะ 42,000 มีโปรโมชั่นบางช่วงก็จะลดลงมาเหลือ 38,000 นะ 39,000 โดยประมาณใกล้เคียงขนาดนี้นะครับ ท่าน ลองพิจารณาทั้ง 3 ตัวนี้ นะฮะ Boiler 5 100 ซีซี เอาราคาโปรกับโปรใส่กันเลยนะ 38,000 Boiler 300 ซีซี นะฮะ ราคา 38,000 39,000 37,500 นะส่วนตัวนี้ 250 ซีซี ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 28,000 บาท นะฮะ ได้ body เป็นสแตนเลสทั้ง 3 ตัว มาดูกันว่าสแตนเลสของแต่ละค่ายเนี่ยคุณภาพเป็นยังไงนะครับถ้าเราดูสแตนเลสของ Bezzera นี่นะฮะ แม่เหล็กนะฮะนี่แม่เหล็ก ไม่ดูดเลยนะครับไม่ดูดเลย นะฮะ มาดูแม่เหล็กดูดไหม ไม่ดูดนะครับ แม่เหล็กไม่ดูดเลย ที่เห็นขาวๆนี่เป็นสติ๊กเกอร์กันลายนะฮะ แม่เหล็กจะไม่ดูดเลยนะครับ ส่วน <coughs> ของซิลเวียดูสิครับแม่เหล็กดูดตืดเลย นะนี่ แม่เหล็กก็ดูดแต่ตรงไหนก็ดูดนะฮะ นะฮะไม่ดูด นะฮะนี่ แต่ตรงนี้ก็ดูดนะครับ ถาดน้ำทิ้งถาดน้ำทิ้งไม่ดูดนะครับเป็นสแตนเลส เกรดดีหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ดูดนะฮะนี่ก็ไม่ดูดไม่ดูด ไม่ดูด เห็นด้วยตาตัวเอง ท่านไปพิจารณาเอานะว่าอันไหนเป็นอย่างไร นะครับ ท่านก็จะสามารถเลือกได้ บางท่านมาถึงตรงนี้อาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้ว BZ9 เนี่ยเปิดน้ำร้อนไม่ได้เหรอ นะฮะ Bezzera จะใช้สวิตช์ตัวเดียวกันกับสวิตช์ชงกาแฟนะครับนะฮะถ้าท่านเปิดสวิตช์ชงกาแฟแล้วดันวาล์วเปิดน้ำร้อนน้ำร้อนจะพุ่งออกตรงนี้ครับ ไม่ต้องมีสวิตช์เดียวกันกับสวิตช์ของปั๊มน้ำอย่างใดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นจะทำให้การทำงานของเราไม่วุ่นวาย มากหน่อย on off นะฮะชงกาแฟแล้วก็เร่งเพื่อ steam นม นะฮะในคุณสมบัติต่างๆเหล่านี้ เป็นเครื่องที่สามารถชงกาแฟในบ้านได้ช็อตเอสเปรสโซ่ที่ดีมากๆทั้ง 3 เครื่อง นะ steam นมมีความแรง พอๆกันสวยงามทั้ง 3 รุ่นนะฮะ ส่วนเกรดของวัสดุก็อาจจะ มีความแตกต่างกันท่านก็ต้องไปชั่งน้ำหนักดูว่าท่านจะจ่ายเงินให้กับเครื่องรุ่นไหน น้ำหนักนะฮะ ตัวนี้ประมาณ 17 โลนะตัวนี้ประมาณ 11 โลครึ่งนะครับ ตัวนี้ประมาณ 11 กิโลครึ่ง ส่วนตัวนี้ ชั่งออกมาก็เมื่อกี้ประมาณ9กิโลกว่า นะครับแต่ว่าถ้าตัวนี้เติมน้ำเต็มกับตัวนี้เติมน้ำเต็มน้ำหนักจะเท่ากันเพราะถังน้ำตัวนี้2ลิตรตัวนี้3ลิตรนะครับ เรื่องอะไร นะวัสดุซ่อมแซมอะไรหาง่ายทั้ง3รุ่นนะครับ นะฮะก็เอาไว้ฝากทุกท่าน อยากจะมีเครื่องชงกาแฟดีๆอ้อผมลืมไปครับ <coughs> Bezzera BZ9 ท่านจะได้ก้านชง58 มิลเป็นทองเหลืองชุบโครเมียมเหมือนกันกับ BZ9 นะครับเรียกว่าก้านชงเนี่ยใช้กันได้เลยนะและยังสามารถเป็นก้านชงที่ใช้รุ่นเดียวกันกับเครื่องชง2หัวได้ด้วย ส่วนของ Rancilio ท่านก็จะได้ก้านชงเป็น commercial ขนาด58 มิล นะฮะเหมือนกันนะ58 มิลเป็นทองเหลืองชุบโครเมียมเหมือนกัน ในชุดมี single shot double shot มาให้เหมือนกันเลยนะครับเรียกว่าทั้ง3รุ่นนี้แหละครับ <coughs> เท่าที่ผมเห็นเนี่ยในตลาดเนี่ยเป็นรุ่นที่ใช้ก้านชงในเกรด commercial อันเดียวกันกับเครื่อง2หัวชง ท่านจะได้รสชาติกาแฟที่มีความเข้มข้นอร่อยแน่นอนนะครับ ลองมาแวะชมแวะดูได้ที่ออฟฟิศผมได้นะครับมาทดลองชงนะอยากจะชงเมนูไหนผมจะทำให้ดูเลยนะให้ท่านทำเองได้ ไม่มีปัญหา นะครับ เพื่อที่ท่านจะได้มีกาแฟดีๆรับประทานในอยู่ ระหว่างอยู่ที่บ้านนะครับภาวะโควิดเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับอย่าออกนอกบ้านนะโดยไม่จำเป็นนะครับ ผมเนี่ยจะไปตัดผมยังไม่กล้าไปตัดเลยครับตอนนี้ นะทนไปอีกสักเดือนหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าคลิปต่อไปท่านอาจจะเห็นผมเป็นฮิปปี้ก็ได้ นะสำหรับวันนี้ขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะฮะ กรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกริ่งเตือนด้วยนะครับว่าผมมีคลิปใหม่มันจะได้มาบอกท่านว่านะฮะมาดูกันเถอะเรามีแต่เรื่องดีๆให้ท่านมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องกาแฟ กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ